สวัสดีค่ะพี่ๆ วันนี้ก็เดี๋ยวมาแชร์ <coughs> ไอเดียเทรดเนาะ ประจำวันที่ สิบสาม เดือนสิบ วันศุกร์เนาะก็พอดีติดภารกิจก็เลยไม่ทันได้มาอัปเดต แล้วก็ยังเห็นว่าเขาอยู่ในแผนนะคะ ที่เราจะเราจะใช้กันเนาะปรากฏเขาก็ยังอยู่ในแผนที่ที่ว่าจะไป หนึ่งแปดแปดห้า หนึ่งแปดแปด กว่า แล้วก็หนึ่งแปดเก้า กว่า ก็เลยไม่ได้เข้ามาอัปเดต แต่เรื่องเรื่องติดภารกิจด้วยค่ะ ก็เลยเดี๋ยวมาอัปเดตแผนกันวันนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์ถ้ามีเวลาเดี๋ยวเรามาแชร์ไอเดียกัน อ่าวันนี้ข่าวแรงมีไหม มันไม่เชิงว่าจะมีข่าวแรงเลยนะคะ ตอนนี้คือส่วนใหญ่จะดูจะดูแค่สามดาวนะคะพี่ๆ แต่ว่ามันจะมีเนี่ยไอ้ ซี พี ไอ ของ อี ยู อาร์ เนี่ย ก็ไม่รู้ว่าจะประมาณไหนเนาะ แต่ส่วนตัวตอนนี้กราฟก็มาถึงจุด rebound ที่ควรจะมาแล้ว ทีนี้เราต้องมาดูว่าเขาจะไปได้ต่อหรือเขาจะลงลงมาย่ำฐานอะไรอย่างเงี้ยอีกอะค่ะ แล้วก็ ไม่มีไม่มีข่าวแรงนะคะ ก็คือวันศุกร์ก็ให้เทรดด้วยความระมัดระวังเนาะพี่ๆเนาะ ก็ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์กราฟก่อนดีกว่า กราฟลบ กราฟอันนั้นวันนั้นก็ ลบมีทำเอ่อถ้าเป้าถ้าเทรดไว้เหมือนกันก็ ก็แอบลบกราฟเคลียร์กราฟจำได้บ้างไม่ได้บ้างเนาะพี่ๆก็ไม่ว่ากันเนาะ ก็เดี๋ยวดู day ก่อน day นี่คือ ยังยังคงยังคงเป็นเทรนลงนะคะ ก็เหมือนเดิมน้องชอบใช้ trend line เนาะ trend line trend line นี่ปึ๊บก็ ที่เราทำไว้ว่าตราบใดเขายังไม่ break trend ชุดเนี้ย เขาก็ยังไม่ขึ้น แล้วนี่เขามา break trend ระยะกลางเขายืนตรงนี้ได้แล้ว เราต้องมาดูว่าเขาสามารถปีนกลับขึ้นไปตรงนี้ได้ไหม แต่ส่วนตัวนะคิดว่ายังไม่ได้ เพราะว่าคงจะย่อลงมาย่ำฐานตรงเนี้ย ไม่ไม่หลุด low ตรงนี้หรือว่าทำ hidden ตรงนี้นิดนึงแล้วแล้วค่อยมีโอกาสไปอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวต้องไปดู time frame ย่อยว่าฟอร์มกรอบไหม แล้วก็ประกอบกับไอเนี้ย gap บางบางโบกมีบางโบกไม่มี อันนี้ก็ ต้องต้องต้อง เขาเรียกว่าอะไรนะ ต้องรอดูกราฟเฉลยอีกทีหนึ่งเนาะเราก็ทำได้แค่แบบ เออคาดการณ์ predict ว่าเฮ้ยเขาจะ มีไม่มีแล้วก็ ประกอบกับเราดู oscillator ตอนนี้มาแตะแล้วมาแตะแล้ว แตะแล้วก็กลัวเขาจะทำ hidden ค่ะ ราคาไม่ทำ high indicator ทำ high ก็จะลงรอบหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวฟอร์มกรอบย่ำฐานแล้วก็ค่อยไปต่อ เดี๋ยวเราดู เอส เอ็ม เอ กันสักนิดหนึ่งเนาะ เอส เอ็ม เอ ตอนนี้ก็คือ เอ่อ เส้น เจ็ดร้อยยี่สิบ วันไม่หลุด ก็กลายเป็นแนวรับที่แข็งแกร่งและแสดงว่า หนึ่ง หนึ่งแปดสองศูนย์ นี่ห้ามหลุดเด็ดขาดเลย ถ้าหลุดคือเสียทรงละ แต่ส่วนตัวน้องมองต้านเนี่ย มองต้านไกลแล้วนะ น้องที่ สองร้อย ไปก่อน หนึ่งเก้าสองแปด แต่ไม่ถึงหรอกค่ะ คิดว่าเต็มที่ไปไม่เกินเส้น เอส เอ็ม เอ ห้าสิบ วันแถว หนึ่งพันเก้าร้อย แล้วก็อาจจะมีย่อลงมาย่ำฐานต่อค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ ก็โทษทีค่ะ ก็เลยมองว่าเนี่ยแถวพันเก้าเนี่ยเป็นจุดต้านสำคัญ แล้วประกอบกับอันนี้น้องไล่ภาพใหญ่เนาะเกิด แบบว่านู่นนี่นั่นน้องหายไปแบบติดธุระอะไรเงี้ยแล้วเราวัด swing high ล่าสุดกับ swing low ชุดนี้นะคะพี่ๆแล้วเราก็ขยาย เราจะดูการกลับ retest ของเขาอะ ตอนเนี้ยเขามายืนที่ Fibo ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วใช่ไหมคะ แล้วเขาก็ย่อลงมาที่ สามสิบแปดจุดสอง มันจะเป็นคู่สมมาตรกันนะมันจะมีอีกต้านหนึ่งก็คืออยู่ที่ หนึ่งแปดเก้าห้า อันนี้ระดับ day นะคะพี่ หมายความว่าหมายความว่า ส่วนตัวเนี่ยถ้าระดับ day เนี่ยน้องมองอย่างนี้ว่า ต้านต้านถ้าเกิดเขาจะไปต่อ ไม่ได้มองที่ high เดิมนะคะ ส่วนตัวมองที่ตรงนี้นะคะ หนึ่งแปดเก้าห้า ให้เป็นเส้นดำเนาะเป็นระยะไกล ส่วนรับที่ไม่ควรจะหลุดแล้วจะไปต่อคือ หนึ่งแปดหกสอง เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะได้แล้วว่า ต้านที่ ที่เราจะหาจังหวะ sell สวยๆในระดับ time frame ใหญ่ที่ถือไว้ได้เนี่ยแล้วเขาจะเขาเราจะมีโอกาสชนะมากกว่าก็คือ หนึ่งแปดเก้าห้า ใน time frame day แล้วก็รับก็จะอยู่ที่ หนึ่งแปดหกสอง แต่เมื่อเช้าเหมือนเขามาเคลียร์ครึ่งแท่ง key blue แล้วตรง time frame day ตรงนี้แล้วอะค่ะ นี่นะคะ key blue time frame day เนี่ยเขามาเคลียร์ครึ่งแท่งตรงนี้แล้วเมื่อเช้า แต่ว่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปดูใน time frame เอช โฟร์ กันอีกทีหนึ่งค่ะ time frame เอช โฟร์ นี่เห็นยังเห็นก็คือว่ายังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่เลย ยังไม่ทำลายเทรนเลย จนกว่าจะเบรกตรงนี้ตอนหลุดตรงนี้ลงมาก็แถวประมาณ เอ่อ หนึ่งแปดห้าเจ็ดอะค่ะ ถึงจะถึงจะมีการว่า เออเขาอาจจะ ย่อลงมาพักตัวก่อน แล้วก็ตอนเนี้ย Sto ตรงเนี้ยที่เขาลงเป็นอิทธิพลเกิดจาก divergence นะคะ ก็คือ น่าจะจบชุดคลื่นแล้วพัก เนี่ยค่ะ แล้วตอนเนี้ยเราต้องถ้าเราอยากเข้า buy ให้ปลอดภัย พี่ๆต้องรอ Sto ตรงนี้ oversold ก่อนจิ้มก่อน แล้ว มันจะกลายเป็น oversold ยก low ค่ะพี่ ทีนี้พอ oversold ยก low อ่ะเรา เราเราจะออกได้สองแบบนะคะ ก็คือว่า มันจะเป็นท่านี้เลย ถ้าเกิดเขาลงมานะคะปึ๊บ ฟึบฟึบฟึบเขาอาจจะพักลงมาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ทำเป็น pattern คิว เอ็ม sell แล้วก็ลงมาพักที่ฐานล่างปิด gap พอดีแล้วก็ค่อยขึ้นต่อ ภาพใหญ่เราจะเห็นเป็น W ปึ๊บปึ๊บปึ๊บสวยงาม ก็จะขึ้นต่อไปหา target บนก่อนส่วนส่วนตัวน้องมองว่าเขาจะ rebound แล้วตราบใดไม่ไม่ทำ low ใหม่ชุดเนี้ยก็ยังมีโอกาสขึ้นอยู่ แต่ถ้าเกิดเขามาเป็นท่านี้นะคะ ปืดปืดปืดอย่างนี้ก็คือให้รู้เลยว่าเป็น พี เอ ลงอะไรประมาณนี้ เป็น pattern ลงทำ คิว เอ็ม คิว เอ็ม ลง แล้ว เดี๋ยวเรามาดูว่า เอช โฟร์ เขาจะพักได้ประมาณเท่าไหร่ เราใช้ swing high swing low นะคะ วันนี้ใช้ time frame ใหญ่ก็นะคะเทรดเพราะว่าวันศุกร์ไม่อยากเสี่ยง ถอดติดแล้วเดี๋ยวเครียดพี่ๆ ก็จะมีชุดที่จะพักเนี่ย ส่วนตัวส่วนตัวน้องนะ มองครึ่งแท่งตรงเนี้ยค่ะ ที่ สี่สิบเก้า แต่ไม่รู้จะมาไหมกับอันเนี้ยครึ่งแท่ง เอช โฟร์ คิดว่ามา หกสิบสี่ ก็จะให้ไว้สองจุด แล้วถ้าเกิดหลุดตรงนี้พี่ๆบล็อกไปก่อน หลุด ห้าสิบแปด บล็อกไปก่อน เพราะว่าเขาจะลงที่ สี่สิบแปด ห้าสิบ แล้วค่อยมาแก้งานตรงนี้ แล้วก็หลุดที่ สี่สิบเก้า เราก็ค่อยมาแก้งานอีกทีนึง หรือจะ เอ็ม เอ็ม ก็ได้ เพราะว่าถ้าเกิดหลุด สี่สิบสี่ เนี่ย ลงแน่นอนเลยค่ะ ทุก ทุกกรณีมีโอกาสลงมาแถว หนึ่งแปดสามห้า โดยประมาณ เดี๋ยวให้เป้าไกลไว้ก่อน ปึ๊บ ส่วนใครอยากจะ sell ให้เป้าเดียวเลยพี่ๆ ครึ่งแท่งที่ หนึ่งเจ็ดแปดเจ็ด แล้วก็ยอม เอส แอล ที่ตรงนี้เลย หนึ่งแปดแปดหนึ่ง ต้องยอมเลยค่ะ เดี๋ยวให้เป็นสีแดง sell อันนี้สีน้ำเงิน ไอ้สีเขียว เขียวหนึ่ง อันนี้เขียวสอง ปึ๊บ อันนี้คือเป้าไกล เป้าไกลเนาะ แล้วเนี่ยตอนนี้คือถ้าต้านก็คือเบรกหนึ่งแปดเก้าแปด คือเขาจะไปเลย อันนี้คือเป้าที่ถ้าเกิดเขาเบรกตรงนี้เขาไปเลยนะคะพี่ๆ แล้วเดี๋ยวขออนุญาตใช้ เอ่อ ตัวนี้ นี่ trend line ของ เอช โฟร์ เห็นไหมคะพี่ๆ เขาก็อยู่ที่ต้านแล้ว แล้วก็สามารถลงลึกได้ถึง หนึ่งแปดสาม กว่าเลย ก็เลยเป็นที่มาที่ไปในการเทรดเนาะ แล้วถ้าเกิดเราจะ buy ปลอดภัยอ่ะ เรารอ Sto เอช โฟร์ ก่อน แต่ว่าพอเราเข้าไปดู เอช วัน น้องไม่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 เจาะ time frame ย่อยแล้วนะพี่ๆ เพราะว่าเดี๋ยวมันเสียเวลา แล้ววันศุกร์เราจะต้องวางแผนให้มันรัดกุมเนี่ยค่ะ ตอนเนี้ย time frame เอช วัน เนี่ยเขายังไม่เสียทรงเนาะ แต่ส่วนตัวน้องว่าแถวๆเนี้ย เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบแปด เนี่ย ถ้าไม่ผ่านยังไงก็ sell ได้รอบนึง แล้วประกอบกับนี่ Sto Oscillator เขาเขาขึ้นมาใช่ไหมคะ ปึกปึกนี่ เดี๋ยวอาจจะทำท่านี้ไม่ผ่าน high แล้วลงรอบหนึ่ง แล้วประกอบกับ time frame ย่อยอ่ะ เห็นแล้วตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยเขาตบหลุดแล้วใน time frame เอ็ม สิบห้า ผมก็ไม่อยากไล่ time frame ย่อยเลยพี่ๆ เพราะว่ามันมันวันศุกร์ไม่อยากให้เทรดตรงตรงนี้นี่ ตรงนี้เขามีหัวขาลงแล้ว นี่ target เขาถูกต้องคือจะอยู่ที่หกสิบเอ็ด เอาน้องให้ตามเป้านี้ไว้ก่อนแล้วกัน หกสิบเอ็ด แล้วก็ หกสิบห้า เอส แอล ห้าสิบแปด ออกไปเลย เขาจะเล่นท่านี้นะพี่ๆ ถ้าสมมุติเขามาไม่ผ่านปึ๊กปึ๊กนี่ ปึ๊กปึ๊ก แล้วเขาก็จะลงหา target แล้วก็ขึ้นต่อ ก็เลยเป็นที่มาเนาะ ว่าจะไม่ใช้ time frame ย่อยก็ต้องใช้จนได้เลยพี่ๆ โอเค น้องให้สองป้ายเอา sell นี่ พอเห็นตรงนี้แล้วก็เอาตรงนี้แล้วกัน เจ็ดแปดสิบสอง ให้ sell เดี๋ยวเพิ่มเพิ่ม อันนี้คือถ้าจะเอาตรง เจ็ดสิบหก พี่ๆต้อง ต้องรอให้เห็น อาร์ เอส ไอ จิ้มตรงนี้ก่อนนะคะ ถึงจะค่อยกด sell นะ นี่ตรงนี้นะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาลากได้เยอะ เพราะว่าส่วนตัวน้องเห็นว่า มันไอ้นี่ได้อยู่ โอเค ก็จะ sell ประมาณนี้นะคะ พี่ๆ เดี๋ยวให้ให้ให้ต้านอีกอันนึง ปึ๊บ แปดสิบเอ็ด โอเค ก็เป็นประมาณนี้นะคะ พี่ๆ เราต้องรอก่อนนะ